หัวใจถูกแทงกี่คู่ ตามตัวถูกฟันกี่แผล หมู่ไทยตายไปกี่คนแน่ไทยจึงได้แผ่ มาถึงแหลมทอง กระดูกไทยกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไปครอบครอง เสียเลือดกันไปเท่าไหร่ เสียใจกันไปกี่ครั้ง น้ำตาของไทยไหลหลั่ง ทุกทุกครั้งที่ถูกเฉือนปาดคอ เห็นค่ากันทำไม เราเป็นคนไทยด้วยกันทั้งผอง ไทยฆ่าไทย ให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู่จะร้องให้ลูกหลานจันไร ไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู่จะร้องให้ลูกหลานจันไรวิญญาณปู่จะร้องให้ลูกหลานจันไรวิญญาณปู่จะร้องให้ลูกหลานจันไร
มันเข้ากันตรงไหนวะ นะ ใครมันเป็นคนทำบรรยากาศ เพิ่งจะใจว่างว่างว่างสบายสบายมาหัวใจถูกแทงกี่แผล มันอะไรของมัน นี่ดีเจปัญญาอ่อน ใครเป็นคนคิดให้มัน เออ กำลังแหมใจว่างๆมาหัวใจถูกแทงกี่แผล มันจะว่างตรงไหน ไม่ไหวไม่ไหวที่หลังไม่ต้องอย่างนี้นะลูกต้องดูบรรยากาศบรรยากาศนี้เขาต้องการความสงบ เขาสะอาด เขาเขาหยิบแล้ววางวางแล้วว่างดับแล้วเย็น หยิบแล ววางวางแล้วว่างดับแล้วเย็นได้กี่ขั้นเนี่ย หยิบ วาง ว่างดับเย็นทั้งหมดกี่ขั้น ห้าขั้นวันนี้ได้กี่ขั้นละ รู้จักวิธีหยิบว่าหยิบอย่างไรที่จะวางให้เป็นวางให้ได้คือรู้จักหยิบ การรู้จักหยิบก็คือรู้ว่าสิ่งที่หยิบนั้นมันเป็นสาระหรือไม่มีสาระพูดง่ายๆคือมันเป็นทองหรือมันเป็นขี้ เพราะหยิบขี้มันเปื้อนมือหยิบทองนี่มันไม่เปื้อนมือต้องฉลาดหยิบ นะ อะไรบ้างที่เป็นกระบวนการหยิบก็ใจรับรู้ก็เป็นการหยิบอย่างหนึ่งหูฟังเสียงก็เป็นการหยิบอย่างหนึ่งตาดูรูปก็เป็นการหยิบอย่างหนึ่งกายสัมผัสก็เป็นการหยิบอย่างหนึ่งอารมณ์ที่เกิดกับใจก็เป็นการหยิบอย่างหนึ่ง สรุปแล้วต้องใช้ปัญญามากๆกับการที่จะหยิบจะดูจะดมจะสัมผัสจะริมรส แล้วก็จะนำมาเป็นอารมณ์ ต้องใช้ปัญญาทั้งนั้นนะถ้าไม่ใช้ปัญญานี่เราเราเสร็จเราแย่ก็บอกแล้วว่าศาสนานี้เขาสอนให้เรามีปัญญาเพราะมีปัญญาจึงรู้ทุกข์ เพราะมีปัญญาจึงรู้ว่าเหตุเกิดทุกข์มันมีอย่างไร และเมื่อเพราะมีปัญญาจึงรู้ว่าทางดับทุกข์นั้นมีอยู่และก็เพราะมีปัญญานี่แหละจึงทำให้ทุกข์นั้นดับได้ ดังนั้นศาสนานี้ก็จะสอนให้เกิดปัญญาเวทีแจ้งวัฒนะอาราม เพิ่มอารามก็ไปอีกหน่อย เป็นเวทีของผู้มีปัญญาไม่ได้กินหญ้า กินพิซซ่าแล้วนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้ลูก เนี่ยเราจะฝึกจะสอนจะบอกกันให้ทุกคนที่มาที่นี่ต้องมีปัญญาไม่ใช่มึนตึ๊บมึนงง แล้วก็ วนอยู่อย่างนั้นน่ะว่ายอยู่อย่างนั้นน่ะหมุนอยู่พายเรือในอ่างน่ะไม่ไปไหนสักที ถ้าอย่างนี้ไม่เอาเหมือนกับวันนี้ที่หลวงปู่ประชุมสภา พลังงาน ให้การบ้านเขาไปข่าวที่แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยต้องไปหาการบ้านไปเขียนการบ้านมา ไปเขียนก็เอาเอาร่างร่างที่หลวงปู่ร่างน่ะเอาให้เขาทั้งหมดสิบยี่สิบข้อนะ หลายคนไปเขียนมาก็ยังวนอยู่ในอ่าง วนอยู่ในอ่างยังไงปัญหาการพลังงานมันเกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันนะปอตอทเอาเปรียบนักการเมืองตั้งบริษัทในหน้ามาสิบสองบริษัททั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมารับจ็อบจากปอตอทโดยทำหน้าที่เป็นผู้ไปซื้อน้ำมันและปิโตรเคมีจากประเทศสิงคโปร์ โดย ประเทศสิงคโปร์ก็ไม่ใช่เป็นประเทศผลิตเป็นประเทศที่ จัดซื้อจัดจ้างเป็นประเทศนายหน้าอีกรอบหนึ่ง แทนที่ประเทศไทยจะไปซื้อโดยตรงจากประเทศผู้ผลิตยังมามั่วอยู่แต่ไอ้เรื่องเรื่องที่มันเป็นปัญหายังไม่ได้บอกเลยว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรปีหน้าจะได้ประโยชน์อะไร หลวงปู่ก็เลยบอกว่าออกจากวังวนพวกนี้เสียทีคุณต้องบอกฉันให้ได้ว่า สภาพลังงานแห่งชาติเนี่ย มันต้องแก้ปัญหาคนความยากจนของคนไทยได้อย่างไร มันต้องใช้ตัวกฎบัตรกฎหมายอะไรมาเป็นเครื่องรองรับ เนี่ยแล้วจะทำให้ชาวบ้านประชาชนคนทั้งชาติสู้ครั้งนี้จะมีโอกาสได้ใช้น้ำมันใช้แก๊สราคาถูกอย่างไรฉันไม่อยากรู้แล้วล่ะปัญหามันมาอย่างไรเพราะรู้มานานแล้ว แต่ฉันอยากจะรู้ว่าเดินไปข้างหน้าอย่างไร ได้ประโยชน์อะไรในการที่จะเดินไป คือต้องปรับคือแต่ละคนก็พูดเก่งพอพูดเก่งก็ใส่น้ำเข้าไปเยอะมากในแบบ ในในพิมพ์ เขียวในเรื่องที่ทำขึ้น มีบางคนก็มีแต่เนื้อเนื้อ นะมีแต่เนื้อเนื้อเอาใช้ได้เอานี่มาเป็นต้นแบบในการพิจารณา วันนี้สำเร็จไหมสภาพลังงาน ก็ได้ไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหรอ นะ ยังเหลืออีกหน่อยเดียวคือหลวงปู่ต้องมาเทียบ เพราะวลีถ้อยคำแต่ละถ้อยคำมันต้องมาเทียบกับพจนานุกรม เช่นคำว่าพัฒนาเนี่ย มันมีรากศัพท์มาอย่างไรแล้วมันแค่ไหนจึงเรียกว่าพัฒนา แล้วถ้าพัฒนาแล้วมันจะทำให้สมมติว่าเราดูดเราขุดแร่เราดูดน้ำมันดูดก๊าซแล้วเรา ไอ้บนดินมันจะเสื่อมโทรมไปมันจะทรุดมันจะแย่ป่าไม้มันจะโดนทำลาย สินแร่มันจะโดนละลายหายไปเราจะทำอย่างไรอย่างนี้เขาเรียกว่าพัฒนาไหมถ้าพัฒนาแบบชนิดที่ในเชิงอนุรักษ์จะทำได้ไหม ก็ต้องมาดู มาดูรากศัพท์ของแต่ละวลีแต่ละถ้อยคำกฎหมายแต่ละมาตรา ก็เลยเหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะตรวจทาน แล้ววันพรุ่งนี้พวก ผู้ร่วมอุดมการณ์ผู้ร่วมคิดก่อร่างสร้างสภาพลังงานเขาก็จะขึ้นไปแนะนำตัวมาบอกกล่าวให้พวกเรารู้ว่าบัดนี้ต้นแบบของสภาพลังงานมันได้บรรลุวัตถุประสงค์และสำเร็จเรียบร้อยแล้วอย่างไร แล้วก็ หลวงปู่ก็ให้การบ้านเข้าไปว่าลองไปดูซิว่าไอ้น้ำมัน เขียวเนี่ยน้ำมันที่มันไม่ต้องยูโรโฟยูโรซียูโรซีอะไรเนี่ยนะไม่ต้องใช้เนี่ยประกาศใช้ได้เลยไหมซึ่งจะประหยัดเงินได้สี่บาทห้าบาททันทีเนี่ยจะทำได้ไหมแล้วมันแตกต่างกันระดับไหนคุ้มไหมแล้วใช้อำนาจของของปลัดกระทรวงนี่ทำได้ไหมถ้าทำได้เราจะได้ไปเยี่ยมปลัดกระทรวง อ้าวไม่ต้องรอชนะไปเลย นะ พรุ่งนี้ก็ไปได้เลยถ้าปลัดกระทรวงมีอำนาจที่จะหยุดยั้งการใช้น้ำมันที่ที่ถือว่ามีต้นทุนการผลิตแพงตั้งหลายบาทเนี่ย นะ เราเราไม่เอาว่าเราไม่เป็นผู้ใช้เราไม่อยากได้อะเพราะว่าเราอยากมีเงินเหลือในกระเป๋าอะ เราก็ไปบอกให้ปลัดกระทรวงถ้าปลัดกระทรวงมีอำนาจกำลังให้เขาไปดูอยู่พรุ่งนี้เขาจะมารายงาน ว่าถ้าปลัดกระทรวงสามารถทำได้เราก็จะไปเยี่ยมปลัดกระทรวงแล้วก็ไปยื่นข้อเรียกร้องขอให้ปลัดกระทรวงประกาศเป็นกฎกระทรวงว่า ผู้ใดใครแม้ชาวนาจะใช้น้ำมันเขียวคือน้ำมันโซล่าที่ไม่ต้องมีสารยูโรโฟยูโรซีอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้ซื้อได้ โดยไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องราคาพลังงานเหมือนกับที่อาชีพประมงทะเล ที่เขามีอนุญาตพิเศษให้ใช้น้ำมันเขียวซึ่งมีต้นทุนถูกมากแค่ลิตรหนึ่งสิบกว่าบาทสิบแปดบาท เราเป็นชนกลุ่มมากในประเทศนี้กลับไม่ได้มีโอกาสได้สิทธิ์เท่ากับพวกประมงให้เราก็จะไปเรียกร้องของเราบ้างไปไหม เอ๊ะทำไมเสียงมันเบาเหลือเกินวะ อ๋อยังว่างอยู่ใช่ไหม ยังว่างอยู่ใช่ไหมลูก <laughs> ลูกหลานราชสีห์ส่งเสียงคำรามหน่อย เออ เดี๋ยวกำลังไปดูไปดูกฎกระทรวงไปดูข้อกฎหมายว่าอำนาจสั่งการเนี่ยมันอยู่กับใครไม่ต้องรอชนะทำได้ทันทีเพราะหลวงปู่เป็นคน พูดได้ทำได้คิดได้ต้องเห็นผลทันทีไม่เสียเวลา นะ คิดได้พูดได้ก็ต้องทำให้ได้เป็นที่ประจักษ์ไม่ต้องเสียเวลารอถ้าทำได้จริงปลัดกระทรวงมีอำนาจจริงสั่งระงับและก็สั่งอนุญาตให้ใช้น้ำมันเขียวโซล่าเขียวได้ทันทีเพิ่งจะลิตรหนึ่งสิบกว่าบาทเอาไหม เอาไหม เออเพราะฉะนั้นเราก็จะขอใช้น้ำมันเขียวละ น้ำมันเขียวคือน้ำมันโซล่าที่ไม่มีสารลดอะไรลดอะไรลดไอ้ไอ้ไอ้กำมะถันไม่มีสารลดจริงๆ